เงียบตกใจเรื่องอะไทุกคนนี่กุ๊กบ๊กกุ๊กสวัสดีนะทุกคนวันนี้ผาโจกก็ได้มาหอด้ะเนาะมีเป็นกันดิจัดคอนเสิร์ต ผมจะขึ้นไปสวนลอยฟ้าสั้นหกปอยที่คือลิฟต์ลิฟต์หนึ่อ๋อสั้นหกยังขอบคุณครับเห็นลิฟต์ สบายดีน้องทุกคนมีว่าโจมาฮอตนั่นเนาะเอาต้องแหนมนะครับเอาอทุกคนงามเห็นมน้องทุกคน จากเด็กวันเนาะเข้าสู่เมืองกรุงเป็นรถไฟแหน่อ่านนะน้ําที่สุดเป็นห้างใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่ยูนิคเปิดใหม่พออยู่กลางมะให้มา อยู่้างด่างจะเป็นสวนสวนทุกพีนการงัเห็นม้งวนาโจมาเลยบัจกลับบ้านเลยแห่ว่าโจ่าสตีพวกซอยนี้ทุกคนงัแห็นเนะ มีก็นั่งก่อสร้างกันแล้วผู้วิจัยสูงนานนาทุกคน Hay thì bữa thân khởi mà nó cả mặt theo lại nó mà theo mà sống nạc tao theo mà lại hôm xuống cứ ngạm hẹn à, tự xuống xuống tổ mượn Hãy subscribe เนี่ยเจอที่่าคเ็นกสูงยังมั้เนี่ยาดไปเต็มตระกิจนะเอาขิดสางสันหมธรรมดา เรากนี้วะโาพวกภาพไปสวนจัตุจักนะตรงแม่ทุกคนหยับโต๊กาดที่แหวบดูกับธรรมศาสตร์เลย ว่วะตกใส่เมืองนอ้ที่น่ไข่แบบยูคู่หวานเฮะเมืองนีงน้กไหมไ นี่กุ๊บบกกุ๊บกุ๊บกไหมดูนี่ต้นไมหลากหลายนี่าโจพระอันนี้ตึงมากไข่เถียมฮะหรือบูท่ามากะเซตนะฮะาโจไเนาะเนีย่าโจพระเทียวเนาะ เห็นจัิงๆเลยว่าโจขึ้นหอดตอนอยู่ประเทศลาวเลยอยู่ปากซองเนาะสวนกาแฟมีคนอาจสิม,มาอลายลนะ์นึงทำไอกูไป การตกแต่งคืองามแห่งเป็นธรรมศาสตร์เพื่อเฉลยจำเนื้อกระสางมาหลายปีนะลาวาโจขึ้นหมาหุ้่กคนิคลายแบบยูผูอวานเท่าด้วยตัางแต่ว่าเปนยืนนิ่ง กอสูงแหงนอ่โห่วจะมีัแค่ข้างนาหน้าก็เป็นตึกใบยกเนาะตึกใบยกเห็นมาตุวนเวิามสูงเป็นห้องตึกของ King Power ตามทเว,วาโจหูมา เตาจู่้ามาบางส่วนนี่ก็หนีูผูแต่บางปรอเม่ทุกคนต้นกษาเขนนะานต้นอเนกเขนนะทุกคนไอเขงขนาดใหญ่นะ

วนเอาไว้จบก็จบกันทันนะแล้วปาก์คิตาเมเดอร์กน